สวัสดีกับเพื่อนๆยองพาเที่ยวทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เพื่อนมันลากมาเทรล บรรยากาศข้างบนนี้สุดจะบรรยายจริงๆ เส้นทางศึกษาธรรมชาติในวันนี้นะครับ ก็เตรียมตัวมา นิดเดียวนะฮะ ส่วนเพื่อนนี้สบายอยู่แล้วสายเทรลนะสำหรับผมก็นานๆทีจะได้ trekking กับเขานะฮะ ในวันที่ออกเดินทางวันนั้นนะฮะ โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับพอมาถึงอ่างแม่ผาแหนนะก็นี่เลยวอร์มร่างกายเสร็จปุ๊บเดิน ผมจะเดินขึ้นทางขวาก่อนนะครับ เดินมาสักพักประมาณสัก2กิโลจะเจอทางแยกเล็กๆเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับ ดูป้ายดีๆนะครับ เป็นยังไงล่ะ ถึงขั้นหอบกันเลยทีเดียวนะ พอถึงระยะสัก3กิโลเมตรนะฮะ ก็จะเจอเนินค่อนข้างที่จะชันนะฮะ ขึ้นอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นม่อนแรกที่ผมมาถึงนะฮะ
เสื้อผมขอออกก่อน
เดินไปอีกหน่อยจะเจอจุดชมวิวนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยฮะ จุดพักม่อนแรกนะครับ เราจะเจอรูปปั้นครูบาศรีวิชัยอยู่นะครับ แล้วก็ทำการสักการะบูชาเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกันแชะแชะแชะตามภาษานะ แล้วก็เดินต่อไปอีกนะฮะ เพื่อนมันไปก่อนแล้ว โอ้โห พวกนี้ฟิตจริง โอ้โห นี่ มุมจากข้างบนส่องลงมาจากม่อนแรกนะฮะ ยิ่งสูงก็ยิ่งสวยนะครับผม วิวดีมากครับข้างบน
เจอฝน สวยงามมาก
สำหรับม่อนที่2นะครับ ก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปอยู่นะ เป็นม่อนที่สวยที่สุดแล้วนะครับ และก็อันตรายที่สุดเลยนะ เพราะติดกับหน้าผามากเลยนะฮะ สำหรับในวันที่ผมไปวันนั้นนะครับ มีการแข่งขันบ้องไฟหรือบั้งไฟที่อ่างห้วยลานนะฮะ หลังจากพักหายเหนื่อยกันแล้ว เราก็จะกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ มันเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดก็ว่าได้นะ ระหว่างกินข้าวนั้น เราก็โดนฝนตกลงมาปล่อยๆใส่นิดหน่อยนะครับ บรรยากาศจะก็อยู่สวงสวรรค์ยังไงอย่างนั้นนะฮะ สวยงามจริงๆ หลังจากนั้นก็เดินทางกันต่อนะครับ ใครไหวไปก่อนเลย ขอหอบแป๊บ ข้างบนมีปล่องภูเขาไฟโบราณด้วยนะครับ มาถึงเนินที่เป็นไฮไลท์สักทีนะครับผม จุดตรงนี้อันตรายมากนะครับ ใครเอาเด็กเอาเล็กมาควรระวังนะฮะ เพราะว่าผาชันเกือบจะ 90 องศาเลยนะฮะ จุดชมวิวก็สวยมากตรงนี้นะครับ เห็นวิวในเมืองชัดเจนเลย วิธีลงก็ไม่ยากนะครับ จับเชือกให้แน่นๆ อย่าเอาข้างหน้าลงนะ ค่อยๆโหนลงไปทีละน้อยทีละน้อย หย่อนแตะๆดูนะฮะ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ใครที่ผ่านวิชาลูกเสือหรือว่ายุวกาชาดมานะก็สบายเลยนะฮะ ค่อยๆหย่อนๆแล้วก็ขยับขยับตามโขดหินมานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพื่อความปลอดภัยช้าแต่ชัวร์นะฮะ โอเค เอาไว้เจอกันกิจกรรมหน้า รอดูว่าพวกผมจะไปที่ไหนกัน เอ้า ง่วงก็ไม่บอก